สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อนี่เราเห็นอะไรแวบๆอยู่เราก็เลยจะพามาสำรวจดูหน่อยสิ ว่านางกำลังทำอะไรอยู่ อามปามปามป้าเป็นคนที่ฝีมือมากปอกไข่ได้สวยมาก อันนี้คือไข่ต้ม นี่ คนน่ะ เอ๊ะเอาใบหนึ่งก็เป็นจังสั้น นั่นไหม นี่ใบนี่ไหมเอาขึ้นมาให้พี่ๆเพิ่นดูหน่อย โอ้ไข่สู้ชีวิตตัวเนี่ย
มันติดเปลือกค่ะมันติดเปลือก
ผู้ใดเป็นผู้ปอก
หนู
นั่นแหละโอเค วันนี้เราก็จะมีเมนูไข่พะโล้นั่นเอง แมนเบิ้
ค่ะ
นี่ดูนางเคาะ ปอกปอก ปอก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 เพื่อนนะ เครื่องเมียงเหรียญบาทนี่มันบ่ ติดเปลือกมันจะไปสาย
เอามัน
นั่นเห็นไหม
<laughs> จังหลอกออกง่ายไหมพี่เด้บึงสเต็ป
บ่ทัน เอาตามสเต็ป เอาที่นางสบายใจ นี่ตอนนี้ก็ นี่ กำลังแกะด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ นี่แกะไปยิ้มไปหัวเราะผู้เดียว
เอา
มองไข่ต้มแล้วก็หัวเราะแล้วก็แกะไป นี่ ตอนนี้แกะได้แล้ว5 ใบมีทั้งหมด10 ใบเนาะแม่นปะ10 ใบปะ
น่าจะค่ะหนูบ่ได้นับ
ตอนนี้ก็10 โมงก็นู่นแหละประมาณสักบ่าย 3นั่นแหละเข้าจังสิได้กินข้าวมื้อเนี่ย คุณนะ โอ้แม่นปะ
And help me please
เฮียวมีพีชมาพี่มาพี่
บอกใครซอยเนี่ย
มาปอกไข่เชื่อหน่อยเร็ว
น้ำใส่เหลือก
เอาน้ำใส่เหยือก
ทางอีกทางนี้ เดี๋ยวขอยับให้
มา
อีกทางนึงอยู่ในครัว
นี่ ตอนนี้เอาละครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งปอกเดี๋ยวรอก่อนอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะมาปอกไข่แข่งกัน
เอา
ระหว่างน้องแอน กับน้องแฟมเอาเลย
น้องแอน น้องแอนมาตี
1 2 3เริ่มได้ตามแต่เอามาใกล้ๆกันเอามาใกล้ๆกัน
เขาต้องแข่งกันความจริง
เอาใครจะปอกเสร็จก่อนกันอันนี้มีเทคนิค นี่เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ปนัดจมแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาละครับ เอาน้องแอนแซงไปครึ่งพระนครแล้วครึ่งทางแล้วเอาเร็ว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 ดูสองนางกันแล้วเอาขมุกเลยเอาเร็วเร็ว เอาน้องแพมตามไม่ทันแล้วเอาเร็วเร็วเอาน้องแพมแซง แล้วแซงแล้วเอาเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเข้าโค้งสุดท้ายว่าดี
อหย่างวะนี่
นี่ไปเดี๋ยวปล่อยให้นางปอกไข่แล้วกัน ใกล้แล้วแหละใกล้จะสำเร็จแล้ว
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วตัวเนี่ย เป็นเทคนิคของการปอกไข่นั่นเองเด้อ นี่ตอนนี้พี่นัทก็กำลังทำกับข้าวอยู่เด้อ นี่เราก็ออกมาสำรวจ ตรวจดูตามซุ้มต่างๆว่าอุปกรณ์ ทุกอย่างพร้อมไหมโอเคทุกอย่างพร้อม นี่เห็นไหม เนี่ยอากาศ ร่มเนี่ยมันเนี่ย ลม ดูสังเกตจากกลางหันรถนะลมแรง นี่ตอนนี้ ทุกอย่างพร้อม นี่ สำหรับไว้ต้อนรับบริการลูกค้าที่มาใช้บริการร้านอีเป็ดของเราเด้อนี่ และเราก็มาสะดุดมาหยุดที่ นี่ พี่ถูก็พร้อม เข้าที่แล้วก็หลับ นี่นางไปวิ่งมาทั้งคืนแล้วก็หลับปุ้ยนะสบายนางแหละไป อย่าไปกวนนางเดี๋ยวนางตื่น นี่บรรยากาศ ช่วงเช้าๆ 10 โมง 10 โมงนิดๆก็จะประมาณนี้ ที่บ้านที่ร้านเราเด้อนี่ ดูบรรยากาศชมบรรยากาศชิวๆลมพัดเบิดมือมาเนี่ย โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อ เดี๋ยวไปทานข้าวกันกับข้าวน่าจะเสร็จแล้วแหละป่านนี้ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย